ถ้าเราพูดชื่อของกองกำลังว้าแดงในช่วงเวลานี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักใช่ไหมครับ เพราะว่ากองกำลังว้าแดงได้ลุกล้ำเข้ามายังพื้นที่ของไทย ซึ่งเรื่องนี้เองก็มีปัญหาหลายครั้งแล้วนะครับ และทำให้เราคิดว่าถ้าเกิดการปะทะขึ้นมาจริง กองทัพไทยมีระบบอาวุธรุ่นไหนบ้างที่สามารถโจมตีได้ไกล ที่ไม่ใช่การใช้งานเครื่องบิน ซึ่งเราก็ได้นึกถึงระบบจรวดหลายลำกล้อง ที่กองทัพไทยได้พัฒนาขึ้นมาใช้เอง และเป็นการพัฒนาระหว่างประเทศนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดยังไง ถ้ากองทัพไทยของเรา มีเหตุที่ต้องปะทะกับกองกำลังว้าแดง แต่ส่วนตัวของเราเองนะครับ เราเองก็ไม่สนับสนุนความรุนแรง แต่ถ้าเราถูกล้ำเส้นขึ้นมา สันติคงไม่ใช่ทางออก จรวดเท่านั้นคือทางแก้ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าจรวดหลายลำกล้องที่ไทยพัฒนามีประสิทธิภาพมากแค่ไหน และเราจะมาพูดถึงประสิทธิภาพกันนะครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่อง อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเราพูดถึงปืนใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่สุดที่ไทยเคยใช้งาน เพื่อนๆคงนึกถึงซีซ่า ซึ่งเป็นปืนใหญ่ของฝรั่งเศส แต่ใน อี พี นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงจรวดหลายลำกล้อง และที่สำคัญพัฒนาในเวอร์ชั่นของไทย โครงการที่เกี่ยวกับกองทัพไทยก็มีมานานแล้วนะครับ ที่ได้พัฒนาร่วมกับต่างประเทศ ที่ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสสหรัฐ และมีอีกหลายประเทศด้วยเช่นกัน แต่เราจะมาพูดถึงจรวดหลายลำกล้องที่ไทยร่วมพัฒนากับอิสราเอลนะครับ และมีรุ่นที่พัฒนากับประเทศจีน รุ่นที่ไทยและอิสราเอลร่วมกันพัฒนา โดยที่ระบบยิงรุ่นนี้มีชื่อว่า ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ในช่วงเริ่มต้นของโครงการเริ่มขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ จรวดหลายลำกล้อง ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ตรงข้อกำหนดของกองทัพไทยที่จะทำหน้าที่ในการป้องกันชายฝั่ง จรวดหลายลำกล้อง ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ มันได้ถูกจัดแสดงขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา และบริษัทที่พัฒนาร่วมกับไทย คือบริษัทในประเทศอิสราเอลที่มีชื่อว่า Elbit Systems นะครับ เราจะมาพูดถึงความสามารถและประสิทธิภาพของ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ระยะการโจมตีของมันมีตั้งแต่ สี่สิบ กิโลเมตร ส่วนระยะยิงที่ไกลที่สุดคือ สามร้อย กิโลเมตร และเป็นจรวดหลายลำกล้องที่มีความแม่นยำมาก เพราะการใช้งานจรวด ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ในช่วงการโจมตีเป้าหมาย คือการใช้งานระบบกำหนดเป้าหมายด้วย จี พี เอส นะครับ แต่ทว่าความสามารถในการใช้งานจรวดมันสามารถใช้งานได้หลากหลาย เพราะว่าฝักที่ใช้บรรจุจรวดของมันถูกออกแบบมาให้มีสองฝักที่มีความสามารถในการใช้งานจรวดได้หลายขนาด ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานจรวดแก๊ปที่มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่สามารถบรรจุได้สองฝัก และมีจำนวน สามสิบหก ลูก ซึ่งเป็นการบรรจุฝักละ สิบแปด ลูก หรือการใช้งานจรวด แอล เอ พี หนึ่งหกศูนย์ ที่มีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สามารถบรรจุได้ฝักละ สิบสาม ลูก รวมเป็น ยี่สิบหก ลูก และยังสามารถใช้งานจรวดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาได้ คือการใช้งานจรวด เอ็กซ์ตร้า ที่มีขนาด สามร้อยหก มิลลิเมตร แต่การใช้งานจรวดจะลดน้อยลง เพราะฝักของมันบรรจุได้แค่ฝักละ สี่ ลูก รวมเป็น แปด ลูกนะครับ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ สามารถใช้งานขีปนาวุธรุ่นอื่นได้ คือการใช้งานขีปนาวุธเดไลล่า ที่มีขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ใช้งานได้ทั้งหมด สอง ลูก หรือการใช้งานขีปนาวุธทางยุทธวิธี คือการใช้งานขีปนาวุธ Predator ที่มีขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร บรรจุได้ฝักละ สอง ลูก รวมเป็น สี่ ลูก แต่ทว่านอกจากที่ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานจรวดและขีปนาวุธ มันสามารถติดตั้งและใช้งาน Sky Striker ได้ ซึ่งถือเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะระบบนี้นะครับ คือการใช้งานโดรน Sky Striker และความสามารถของโดรนยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร บรรจุในคอนเทนเนอร์ได้สูงสุด หก ลำนะครับ และประสิทธิภาพของมันถือเป็นโดรนที่มีความแม่นยำสูงมาก เพราะมันสามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ ความสามารถของมันก็ยังต่างจากขีปนาวุธที่ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ มีการใช้งาน เพราะว่านอกจากความสามารถในการโจมตี มันก็มีหน้าที่ในการทำภารกิจลาดตระเวน เพราะ Sky Striker สามารถนำมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ แต่เราเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ที่ถูกพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นของไทย จะสามารถใช้งานระบบนี้ได้ไหม ส่วนความสามารถของขีปนาวุธแต่ละรุ่น มันมีระยะยิงและความแม่นยำที่ต่างกันนะครับ ซึ่งรวมถึงการใช้งานระบบการนำทางด้วย จี พี เอส การใช้งานขีปนาวุธที่มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร และได้รับการติดตั้งหัวรบที่มีขนาด ยี่สิบ กิโลกรัม ระยะยิงสูงสุดของมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร แต่ขีปนาวุธรุ่นนี้จะไม่มีระบบการนำทาง สามารถยิงได้สูงสุด สามสิบสอง ลูกต่อหนึ่งครั้งนะครับ และการใช้งาน แอล เอ อาร์ หนึ่งหกศูนย์ คือการติดตั้งขีปนาวุธที่มีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และมีน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม มาพร้อมหัวรบที่มีน้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม ระยะยิงสูงสุด สี่สิบห้า กิโลเมตร และการใช้งานระบบนำทางไม่ใช่ระบบ จี พี เอส นะครับ และ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ทำการยิงได้สูงสุด ยี่สิบหก ลูก ขีปนาวุธ ซึ่งสามารถกำหนดเป้าหมายด้วย จี พี เอส ได้ คือการติดตั้งขีปนาวุธ Akula หนึ่งสองสอง ที่มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และมีน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม มาพร้อมกับการติดตั้งหัวรบที่มีขนาด ยี่สิบ กิโลกรัม Akula หนึ่งสองสอง มีระยะยิงสูงสุด สามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ที่มาพร้อมการกำหนดเป้าหมายด้วยระบบ จี พี เอส ความแม่นยำต่อเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร สามารถยิงได้ สามสิบสอง ลูกต่อหนึ่งครั้ง Akula หนึ่งหกศูนย์ ที่มีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ใช้งานหัวรบที่มีน้ำหนัก สามสิบห้า กิโลกรัม รุ่น Akula หนึ่งหกศูนย์ มีระยะยิงสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตร ที่มาพร้อมการกำหนดเป้าหมายด้วย จี พี เอส และการคลาดเคลื่อนต่อเป้าหมายคือระยะ สิบ เมตร สามารถยิงได้ ยี่สิบหก ลูกต่อหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเปลี่ยนจากขีปนาวุธเป็นการใช้งานโดรน โดยที่ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ สามารถติดตั้งได้ฝักละ หก ลำ และใช้งานได้สูงสุด สิบสอง ลำ ระยะการโจมตีเป้าหมายของ Sky Striker มีระยะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ที่มาพร้อมการกำหนดเป้าหมายด้วย จี พี เอส ถ้าใช้งานในภารกิจโจมตี สามารถบรรทุกหัวรบได้ ห้าถึงสิบ กิโลกรัม ถ้าหากมีความคลาดเคลื่อนในช่วงการโจมตีนะครับ มันจะมีระยะแค่ หนึ่ง เมตร นอกจากภารกิจโจมตี มันก็สามารถทำภารกิจลาดตระเวนได้ ส่วนการใช้งานขีปนาวุธที่มีขนาดใหญ่ คือการใช้งานเอ็กตาที่มีขนาด สามร้อยหก มิลลิเมตร และมีน้ำหนัก ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม มาพร้อมการใช้งานหัวรบที่มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ดี สิบเอ็ด เอ หนึ่ง คัน ใช้งานได้สูงสุด แปด ลูก พิสัยการโจมตีของเอ็กตามีระยะการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมการใช้งานการกำหนดเป้าหมายด้วยระบบ จี พี เอส และมีความคลาดเคลื่อนต่อเป้าหมายประมาณ สิบ เมตร และการใช้งานขีปนาวุธเตไลลาที่มีขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัม และการใช้งานหัวรบที่มีน้ำหนัก สามสิบ กิโลกรัม ใช้งานได้สูงสุด สี่ ลูก ขีปนาวุธรุ่นนี้นะครับ มีพิสัยการโจมตีสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบการกำหนดเป้าหมายด้วยระบบ จี พี เอส และมีความคลาดเคลื่อนต่อเป้าหมาย หนึ่ง เมตร ความสามารถและการใช้งานขีปนาวุธรุ่น Predator ที่มีขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดร้อย กิโลกรัม มาพร้อมการติดตั้งหัวรบที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม สามารถใช้งานได้สูงสุด สี่ ลูก พิสัยการโจมตีสูงสุดของ Predator มีระยะประมาณ สามร้อย กิโลเมตร มาพร้อมการกำหนดเป้าหมายด้วยระบบ จี พี เอส ระยะคลาดเคลื่อนต่อเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร ดี สิบเอ็ด เอ มีความสามารถในการสับเปลี่ยนการใช้งานขีปนาวุธที่ใช้เวลาแค่เพียง สิบ นาที และในช่วงที่มีการยิงขีปนาวุธ คือช่วงที่ยิงหลายลูกพร้อมกัน หรือการยิงเป็นชุด การโจมตีของมันสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้มากถึง สาม เฮกตาร์ เพียงการยิงแค่หนึ่งครั้งในช่วงที่ใช้ขีปนาวุธระเบิดแรงสูง การพัฒนาจรวดหลายลำกล้องระหว่างไทยและจีน โดยที่กองทัพไทย ซึ่งได้รับการถ่ายทอดและผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์ของไทยนะครับ ชื่อของระบบเครื่องยิงจรวดนะครับ มีชื่อว่า ดี ที ไอ หนึ่ง ซึ่งมีพื้นฐานมาจาก ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี แต่นอกจากนี้นะครับ ยังมีรุ่น ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่มีพื้นฐานมาจาก ดับเบิลยู เอส สามสิบสอง ระบบยิงจรวดที่ไทยได้รับการถ่ายทอดอยู่ในเครือเดียวกันกับจรวดไวอีชิที่พัฒนาโดยจีนนะครับ ระบบจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง ที่ไทยใช้งานคือการใช้รุ่นที่มีขนาด สามร้อยสอง มิลลิเมตร จรวดหลายลำกล้องในรุ่น ดี ที ไอ หนึ่ง จี คือเครื่องยิงจรวดที่เป็นเวอร์ชัน ดับเบิลยู เอส สามสิบสอง โดยที่ส่วนประกอบประกอบไปด้วยคอนเทนเนอร์ที่มี สอง ฝัก ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้ท่อยิงขนาด สามร้อย มิลลิเมตร และมี ห้า ท่อยิงถูกติดตั้งบนรถบรรทุกที่มีขนาด แปดคูณแปด เวอร์ชันนี้นะครับ ใช้งานขีปนาวุธที่มีความยาว เจ็ดจุดห้า เมตร มาพร้อมการติดตั้งหัวรบที่มีขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ความสามารถของขีปนาวุธสามารถโจมตีได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และความแม่นยำต่อเป้าหมาย สามสิบ เมตร ส่วนรุ่น ดี ที ไอ หนึ่ง ที่ไทยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการพัฒนา คือรุ่นที่มีพื้นฐานมาจาก ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี พื้นฐานของรุ่นนี้นะครับ ผู้พัฒนาได้สร้าง ดับเบิลยู เอส หนึ่ง ขึ้นมาที่อยู่ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และได้เปิดตัวเวอร์ชัน ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี ซึ่งมันได้รับการอัปเกรดในช่วงปลาย หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ เวอร์ชัน ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี เป็นเวอร์ชันที่ส่งออกให้กับต่างประเทศเป็นหลัก มันได้รับการอัปเกรดพิสัยการโจมตีที่สามารถโจมตีได้ไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ความสามารถของการใช้งานขีปนาวุธ คือความสามารถของทั้งสองรุ่น ในรุ่น ดับเบิลยู เอส หนึ่ง และ ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี ส่วนประกอบขีปนาวุธที่ใช้งาน คือหัวรบและฟิวส์และมอเตอร์จรวด เอฟ จี สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสาม เอฟ จี สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม มอเตอร์ของมันใช้เชื้อเพลิงแบบแข็ง ซึ่งสามารถใช้งานหัวรบได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหัวรบต่อต้านยานเกราะ หรือการโจมตีที่เป็นเป้าหมายทหารราบ หรือการใช้งานหัวรบเชื้อเพลิงอากาศ การใช้งานหัวรบระเบิดแรงสูง คือการติดตั้งหัวรบระเบิด แซด ดี บี สอง ที่ภายในของมันบรรจุลูกเหล็กและชิ้นส่วนอื่น หรือการใช้งานหัวรบระเบิด คือการใช้งานรุ่น เอส แซด บี หนึ่ง ซึ่งมันถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นกองยานรถหุ้มเกราะและทหารราบนะครับ ในช่วงที่ เอส แซด บี หนึ่ง ระเบิดนะครับ ภายในของมันบรรจุกระสุนที่มีจำนวน ห้าร้อย นัด โดยจะถูกปล่อยออกมาภายใต้แรงดันที่สูง แต่นอกจากการพัฒนาระบบนี้นะครับ ไทยยังได้พัฒนาเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่ใช้ชื่อว่า ดี ที ไอ สอง ในรุ่นนี้นะครับ มีลักษณะคล้ายกับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด คือจรวดหลายลำกล้องที่สร้างโดยสหภาพโซเวียต แต่นอกจากไทยที่สร้างขึ้นมา ก็มีในประเทศอื่นด้วย ที่สร้างเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขึ้นมา โดยมีพื้นฐานมาจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของโซเวียต โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าในส่วนไหนที่ผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ และ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ